สวัสดีครับผมในรายการ safe THAILAND นะครับวันนี้มาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Home Sweet Home กันนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เล่นเกมนี้เป็นเวลาที่โคตรจะนานเพราะว่าเนื่องจากปัญหาเรื่องไมค์ช็อต แล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องเวลาในการอัดคลิปแล้วก็ไลฟ์สดมัน ช่วงนี้มันค่อนข้างต่ำมากนะครับ ก็ จะพยายาม ให้ได้มากที่สุดนะครับ โอ้เอาอีกแล้ว ทำยังไงวะ จะให้ทำยังไงหนีมันเหรอ ผมว่ายากว่ะ เดี๋ยวรอก่อน เริ่มมาให้เป็นแบบนี้เลย เรายังไม่รู้เป้าหมายที่แท้จริงตอนนี้ ไปแล้วไปแล้ว โอเคดีดีดีโอ้ยแหลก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  โอ้มีห้องไปแล้ว ตู้ล็อกล็อกเกอร์เข้าได้ กระดาษวะ มีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติแล้ววะมีคนทำกุญใส่กันแน่เลย แบบนี้ต้องเรียกหมอปลามาแล้ว มีทางเชื่อม ผมยังไม่ไปแล้วกันผมจะขอไปสำรวจฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน เอ้า ตอนแรกมันไม่ใช่แบบนี้นี่ ตอนแรกมัน แปลกละ เช็ด โอเคห้องนี้ปลอดภัย เดี๋ยวค่อยดัน มาดูก่อนอะไรเนี่ย รูปถ่ายปริศนาอีกแล้ว มันคงนำมาต่อกัน ห้องนี้ไม่มีอะไรละ อาจจะมีตัวอะไรแห้งมาวะ ห้องเดียวกันห้องเดียวกัน ห้องเดียวกัน แค่อยู่เจอคือถ้าเราอยู่ในห้องนี้เราปลอดภัยแน่เพราะผีมุดมาไม่ได้ผีมุดไม่เป็น ถ้าตรงนี้ก็ปลอดภัยแล้ว ผีไปไหนแล้ววะ เอาแล้ว เริ่มเข้าสู่โซนซีเรียสละ ว่าตอนนี้จะเอาไงต่อเพราะเกมนี้มันไม่มีแผนที่ ถ้ามีแผนที่ผมจะวางแผนที่ดีที่สุดละ เสียงอยู่ไกลอยู่ เสียงมันอยู่ข้างหน้าวะ มีอีกห้องหนึ่ง ไงดีวะ หรือว่ามันวนแค่ห้องนั้น ประตูเข้าได้ ปิดปิดปิดตัวเลือกเดียวที่ดีสุดตอนนี้คือปิด โอเค ห้องนี้เคลียร์ไม่มีอะไร ผมจะขอกลับเข้าไปในห้องเดิมแล้ววางแผนที่หัวต่อ โอเค ตอนนี้ภารกิจในเกมมันให้เราเป้าหมายไม่มี ไอเทมตะกรุด ไอเทมสะสมไดรี่ เรามีแค่นี้ อย่างอื่นไม่มีอะไรเลย เจริญตอนนี้เรามี2ห้องแล้วที่เคลียร์คือไม่มีไอเทมอะไรในนั้นเลย โอเคต้องไปจริงๆ แสดงว่าผีมันน่าจะวนอยู่แถวนั้นแหละ มันน่าจะไม่วนแถวนี้แต่มันมีจุดวาร์ปตรงนี้ติดประเด็น ไอ้ห่าตู้ล็อกเกอร์นี่ว่ะ ผีนู่น นี่คือเหมือนประมาณว่าให้เราจุกผีไปใช่ไหม วิ่งไปน่าจะไม่รอด ดู waypoint ผีกัน เสียงใกล้วะ เสียงนี่ละ แสงไฟอ่ะไม่ใช่ตัวเลือกดี เอาไงดีวะ คือตอนเนี้ย มีอยู่สองห้องมีห้องหนึ่งที่ปลอดภัย อีกห้องหนึ่งเป็นทางเดินเป็นห้องที่เมื่อกี้ที่เราชะเง้อหน้าไปดูผีอ่ะ ส่วนอีกห้องหนึ่งเป็นห้องที่มีตู้ล็อกเกอร์เยอะแถมผีก็วนอยู่ในนั้น ผมเดาว่าเราจะต้องทำการจุกผี คือจุกผีอ่ะ คือจุกผีออกมาคงไม่น่าจะมีเป้าหมายอื่น คือเราจะต้องทำการแอบผีอ่ะและเราต้องปิดไฟฉาย เครียดแล้ว เพราะอย่าลืมว่าจอคอมผมมันมืดมันซุปเปอร์มืด โอเค เป็นไงเป็นกันวะ โอ้โหโคตรมืดเลย กูจะฟังจากเสียงก่อนแล้วกัน ถ้าเสียงเบาค่อยไป เสียงมันอยู่ด้านซ้าย ไอ้ห่า ชิบหายวิ่งติด เอ้ย ไอ้ห่าไอ้เว้ย ไอ้ผีนี่ไม่รู้จักเกิดเลย เข้าได้ใช่ไหม เข้าได้ไหม ชมุดหน้ามา มีผีเข้าไม่ได้ผีมุดไม่เป็น โอเค งานยากแล้ว คือตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลย มันมืดไปหมด มันโคตรจะมืด ไอ้จอคอมเวนเอ้ยปรับแสงสว่างให้มากกว่านี้ได้ไหม เดี๋ยวสักครู่นะครับ Brightness Enter จอคอมผมนี่โคตรสว่างเลย ประชดนะ โอเค คือจอคอมผมก็ไม่ค่อยดีละ มันเป็นแค่ 720p เอง เอาละแค่นี้ก็พอดูได้นิดนึงอะ ขออภัยด้วยครับท่านผู้ชมพอดีมีงานยุ่ง รอไมโครโฟนหายเสียงช็อตแป๊บ โอเคน่าจะไม่เสียงช็อตหรอก อาจจะมีนิดนึง ตามไป โคตรใกล้เลย ดู waypoint ผีมันจะวนเป็นวงกลมแล้วต้องผ่านห้องนี้ไป ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น ถามว่าเราวิ่งฝ่าไปได้ไหมยาก ยกเว้นพวก speedrun นะอันนั้น <laughs> ทำได้ เอ๊ะตอนนี้ผีอยู่ไหนแล้ว ชี้ผีอยู่นู้น นี่ผีวนกลับวะ โอเคมาแล้วมาแล้ว ผีมันต้องวน มีสองขาไม่เป็นไร อย่าส่องให้โดนตัว วิ่งหาเลยแล้วกัน มันมีตู้แอบว่ะ วิ่งเลยนะ ลองดู ลองวิ่งดู เปิดประเด็นปุ๊บ ผีหันผีไปด้านซ้ายปุ๊บวิ่งปั๊บเลย วิ่งถึงหรือวิ่งทันหรือวิ่งไม่ทันอันนั้นอีกเรื่อง ฮะอย่าบอกนะ ผมต้องมาหาอะไรในล็อกเกอร์เนี่ยหรือว่า ไม่น่าจะมีแล้ว อ๋อจะล็อกเกอร์เดิมมั้ง ล็อกเกอร์เดิมล็อกเกอร์เดิม คราวนี้ลองวิ่งฝ่าผีไปดู ไปอีก ไปแล้วไปอีกอย่ามัวแต่เจ็บ ปิดประตูอัดหน้า ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำล็อก อ๋อ ลิฟต์ เฮ้เราโดนได้หนึ่งทีตอนหนึ่งการเจอเราโดนได้แค่ครั้งเดียว งั้นคราวนี้ วิ่งฝ่าผีเปิดลิฟต์เลยและแอบมันมีตู้ให้แอบด้วยเหรอวะ โอ้คิดออกอะ คิดอะไรออกอะวิ่งฝ่าผีไปเลย วิ่งฝ่าผี แล้วก็ รอลิฟต์ ตอนนี้ไม่สดแล้ว เรายังเร็วไม่พอ Oh my god.
เรารอดเลยใช่ไหม โอเคพอก่อนไม่รู้เป้าหมายแล้วตอนนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ